สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับวันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องออนทัวร์นะครับ มีมีดโบวี่เหล็กเยอรมันครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆตัวนี้เป็นมีดนอกมีดนำเข้าครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 4116 ครับเป็นเหล็กดีของประเทศเยอรมันเลยนะครับตัวนี้นำเข้ามาทั้งมีดทั้งซองใส่มีดเลยครับคือยกชุดมาเลยครับ แบ่งในราคา900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับยังราคาเดิมอยู่นะครับ ขึ้นรูปมาในรูปแบบของทรงมีดโบวี่ครับ นี่สวยงามมากๆครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กแข็งเหนียวและต้านสนิมนะครับ เหล็ก 4116 ครับนี่ต้านสนิมด้วยนะครับมาเทสคมกันคร่าวๆครับ โอ้โห คมหวานมากครับ ราคา900 บาทครับคมหวานๆเลยครับ900 บาทนี้ได้ซองหนังด้วยนะครับนี่ซองหนังตัวนี้นะครับ มาดูสเปคของใบมีดกันครับ ตัวนี้มาในแบบขัดขาวกึ่งเงาครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 5.8 นิ้วไม่ได้เล็กเลยครับ 5.8 นิ้วนี่ฟันไม้ได้สบายครับ มีอยู่คลิปหนึ่งนะตีได้ทดสอบฟันกับเงาไม้ครับเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปทดสอบเหมือนกันครับ มา 5.8 นิ้ว ความกว้าง 4 เซนหรือ 1.6 นิ้วครับ สันเนี่ยไม่ได้บางเลยนะครับมีดเล็กเนี่ยครับ 4.5 มิล 4.5 มิล เขาใช้เหล็ก 5 มิลมาทำครับแต่ว่าปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาออกจาก 5 มิลมันก็เลยเหลือประมาณนี้ครับ 4.5 มิล ตัวนี้เป็นกาดทอง กาสแตนเลสมาทองเหลืองอยู่นั่นแหละกาสแตนเลสนะครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้ประดู่แดงครับ ตอกหมุดอยู่ 2 จุดมีรูร้อยเชือกอยู่ท้ายด้าม นี่ได้ซองหนังเลยครับ สวยงามนะซองหนังเย็บ2ชั้น ตัวนี้มีหูร้อยเข็มขัดด้วย มาเดี๋ยวเราไป test คมมีดกันดีกว่าเอาเล่มนี้แหละครับดามสวยๆเนี่ยครับเดี๋ยวไป test กัน นี่เอากระดาษไปด้วยครับไป โอ้เมื่อกี้น้าตี๋รดน้ำต้นไม้ครับ เปียกเลยครับ แต่ไม่เป็นไรนะ มาไม่เป็นไร เอาเนี่ยครับ นี่เลยครับนี่ตาไม้ส่วนตาไม้ อ่ะเดี๋ยวจะลองวัดกับไม้นี่แหละครับไม้แดง แป๊บหนึ่งนะครับ ยกสูงอีกนิดหนึ่ง เนื่องจากตัวมีดนะครับมันด้ามจับมันสั้นมันไม่ได้สั้นนะแต่ว่าเวลาเราใช้งานถ้าจะฟันไม้อย่างนี้ครับเราต้องจับท้ายๆหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มวงสวิงนะครับเนี่ย เพิ่มวงสวิงนะครับ จริงๆมีดไซส์นี้มันไม่ได้มาฟันไม้ประมาณนี้หรอกครับแต่ถ้าใช้งานจริงๆมันใช้ได้ครับใช้ได้ เอาตรงตาได้เลยนะครับเนี่ย แข็งมากตรงตาไม้ <laughs> โอ้ตรงตานี่แข็งมาก อยากเอามีดใหญ่มาซัดนะครับ โอ้โหเนี่ยครับ เนื่องจากมีดมันเป็นมีดเล็กเห็นไหมครับเกิดการแฉลบ แข็งมาก มา เห็นไหมครับไม่มีริ้วรอยเลยครับ เจอใส่ตาไม้ นี่ดูมุมนี้จะชัดมาก มาติดนิดติดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นมีดใช้งาน โอ้ เข้าท่าครับเข้าท่า เข้าท่าเลยครับ ติดตรงกลางนี้นิดเดียวเองนะครับ แต่คมยังหวานอยู่นะครับเนี่ยครับ นี่ครับคมหวานอยู่นะครับ ติดตรงนี้นิดเดียวแต่มันไม่เห็นนะครับ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูดีนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ หวานนะหวานอยู่นะครับ เนี่ยหวานอยู่นะครับ เนี่ย หวานอยู่นะครับเห็นไหมครับ ติดนี้ติดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แม่ ผ่านนะครับ ผ่านนะ นี่เพื่อนๆสนใจนะครับ ทักทายมาได้เลยนะครับนี่ มีดโบวี่ครับ เหล็กเยอรมัน 4116 ครับ ราคา 900 บาทพร้อมส่งครับเก็บเงินปลายทางได้ซองหนังด้วยนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้ครับ วันนี้ขอจบการรีวิวมีดแค่นี้ครับสวัสดีครับ